นายลภนชัย จิรชูพันธ์หรือน้องพลเหรียญทองแดงคอมพิวเตอร์โอลิมปิก แนวคิดล้มแล้วจงลุก เส้นทางความสำเร็จของลภนชัย จิรชูพันธ์หรือน้องพลจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเริ่มฉายแววเยาวชนคนเก่งตั้งแต่การเข้าค่ายโครงการพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ของสสวท.พิสูจน์ความสามารถของวัยจิ๋วด้วยการคว้าเหรียญทองคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และปีที่ 6 ต่อมาเริ่มสนใจคอมพิวเตอร์จนมีความใฝ่ฝันว่าต้องพิชิตการเขียนโปรแกรมให้ได้จึงสอบเข้าค่ายสอวน.และสสวท.แนวคิดที่น้องพลใช้ในการดำเนินชีวิตคือล้มแล้วจงลุกเพราะกว่าจะถึงเส้นชัยจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานับประการน้องพลก็เคยพลาดหวังจากการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการมาหลายครั้งแต่ก็ไม่เคยท้อพยายามจนประสบความสำเร็จ
ตั้งแต่สอวนมาก็มีรุ่นพี่ที่คอยช่วยเหลือผมตลอดเวลา ถ้าไม่ได้รุ่นพี่เหล่านั้น คือผมมั่นใจว่าผมไม่สามารถมายืนจุดนี้ได้ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่คอยเป็นกำลังใจให้ผมคอยช่วยเหลือผมตลอดเวลาและสิ่งที่ผมอยากจะบอกให้ทุกๆคนฟังก็คือล้มแล้วจงลุกครับ ผมมั่นใจว่าทุกคนทำได้ครับ
วันนี้น้องพลคือเจ้าของรางวัลเหรียญทองแดงจากการแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกระหว่างประเทศประจำปี 2554 ณ เมืองพัทยาประเทศไทย